สวัสดีค่ะ 946 Academy นะคะ EP ที่ 7 ค่ะ อันนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ Market Segment ของเรามีอะไรบ้างค่ะ พี่แมนเชิญเลยค่ะ
ตัวเนี้ยนะครับหลังจากที่เรารู้คร่าวๆแล้วว่าลูกค้าแยกออกมายังไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแยกมาเป็น Market Segment หรือเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปเพื่อที่จะได้ตามได้นะครับเวลามีตัวเลขมา
ค่ะ
เอามา วิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะเพิ่ม ยอดขายในอนาคตนะครับนั้นโดย
ค่ะ
basic เนี่ยนะครับ แต่ละโรงแรมมี Market Segment ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งยังไง
ค่ะ
นะโรงแรม chain ก็เหมือนกันแต่ละอันไม่เหมือนกันเลยนะครับนี้
ค่ะ
สิ่งที่ผมเอามาให้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นของ chain ที่เป็นอินเตอร์โรงแรมหนึ่งนะอ่ะอันหนึ่งของ
ค่ะ
chain หนึ่งนะครับมี modify ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ก็เริ่มมาจากตัวนี้ ใช้คำง่ายๆเลย นะฮะ ว่า direct นะ direct ก็คืออะไรก็คือ
ลูกค้าจาก
ลูกค้าที่จองตรงกับโรงแรมเลย
ค่ะ
นะฮะส่งอีเมลมาจองผ่าน Facebook ของโรงแรมมา จองผ่าน เว็บไซต์ของโรงแรมมา หรือ walk in เข้ามา คำว่า walk in ก็คือลูกค้าซึ่งเดินเข้ามาโดยไม่จองเข้ามา
ค่ะ
ที่โรงแรม แล้วก็มาจองห้องที่เคาน์เตอร์เลย นั่นคือเรียกว่า
ค่ะ
walk in พวกนี้คือพวกนี้นะฮะนะครับนี่ฝั่งเนี้ย จะเป็นอะไรครับ จะเป็นลูกค้า FIT หมดเลย
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่กรุ๊ปคือต่ำกว่า 10 ห้อง
ค่ะ
นะครับ อันต่อไปก็คือลูกค้าที่เป็น business อย่างที่บอกเซลล์ของโรงแรม ออก rate ไปให้
ค่ะ
นะครับ IBM ออกไปให้ กระทรวงสาธารณสุขออกไปให้สถานทูต
ค่ะ ค่ะ
อินโดนีเซีย หรือ ออกไปสมาคมอะไรก็ตาม
สมาคม
เข้าเป็นลูกค้า business หมดเลย
ค่ะ
นะครับ ต่อไป discount discount เนี่ย เขาก็จะใช้กับ ตัวอย่างเช่นพวก airline staff
อืม
ปกติแล้วจะได้ 50% discount จาก ราคาที่เป็น bar rate นะครับหรือ
ค่ะ
best available rate นะครับหรือ
ค่ะ
discount ที่ อะไรเวลาทำ rate structure ให้พวก friend and family
อืม
สมมติเกตอยู่โรงแรมนี้
ค่ะ
มีญาติพี่น้อง แทนที่จะต้องไปขอเขาบอกเลยเขาลดให้ 60% 70% ของ
ค่ะ
bar rate ก็ออกมาเป็นราคานี้เลยนะไม่ต้องไปขอละนะ
ค่ะ
หรือ discount จากเจ้าของ อาจจะเหลือห้องละ100กับเจ้าของโรงแรมเขาอยากจะให้เพื่อนเขาญาติเขา
ฟรีไปเลยไหมคะ
ในราคานี้มันก็อยู่ใน rate structure นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคืออะไรครับแพ็กเกจ
แพ็กเกจ
นะครับ ตัวนี้คำว่าแพ็กเกจก็คือการที่เอาห้อง มารวมกับอันอื่น ตัวอย่างเช่น spa อาหารนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามก็กลายเป็นแพ็กเกจ2วัน
ค่ะ
3 คืนอะไรเงี้ยนะมีนวดนู่นนวดนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นแพ็กเกจนะครับ
ค่ะ ออนไลน์
ต่อไปออนไลน์ก็คือจองผ่าน
เอเจนต์
online travelagent หมดเลย
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นจองผ่าน
Wholesalers
touroperator ทั้งหลาย
Operator ค่ะ
นะคือบริษัทที่เป็น travelagent หรือเป็นเอเจนซี่
ค่ะ
เข้ามานะครับ อันนี้คือฝั่ง ที่เป็น
FIT
FIT หรือต่ำกว่า 10 ห้อง
ค่ะ
นะ ที่เหลือก็คือเป็นกรุ๊ปละเกิน 10 ห้องขึ้นไป
ค่ะ
นะครับกรุ๊ป อธิบายต่อจากคราวที่แล้ว อันหนึ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือ group series group series คืออะไร นะ group series ก็เหมือนกับหนัง พวก Korean series หนังอะไรครับ หนังเกาหลี
ค่ะ
มาฉาย2 ทุ่ม จันทร์พุธศุกร์ ใช้แบบเดียวกัน
ค่ะ
นั้น group series ก็คือบริษัททัวร์ก่อนอื่น เขาก็จะไปจองตั๋วเครื่องบินก่อน
ค่ะ
นะฮะ สมมุติว่ามาจากฮ่องกง มาวันจันทร์ อยู่2วันที่กรุงเทพอยู่2วันที่
พัทยา
พัทยาแล้วก็บินกลับเลย ก็แสดงว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัส
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
กลับวัน ศุกร์
สุขค่ะ
เขาก็จะล็อก วันจันทร์บินกลับวันศุกร์
ค่ะ
ทุก week เลย อาจจะทำเป็น 3 เดือนนะฮะวันทุกอาทิตย์ก็จะมี ตั๋วที่เขาล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วปกติเขาล็อก กี่ที่ครับ
ก็ขั้นต่ำ16
40 ครับ
40
เพราะรถบัส
อ๋อใช่
เขา มี 40 ที่นั่งเอาง่ายๆนะฮะ
10 ที่
จริงๆ รถบัสมันจะมี 42 ที่นั่ง 43 ที่นั่ง มันก็จะมีไกด์กับ tour leader ด้วย
ค่ะ
มันเขาก็จะล็อก 40 ที่ นะเอาไปขายนะเพื่อที่จะเอามานั่งในรถบัสพอดี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปล็อกโรงแรม 20 ห้อง
20 ห้อง
กับมีรถอีกไซส์หนึ่ง คือรถไซส์ 30 31 32 ที่นั่งเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า KL ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็จะล็อก 30 ที่นั่งไอ้30 seat แต่เวลาล็อกโรงแรม ก็จะล็อก 15 ห้อง
15 สุกค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เอามารวมเป็นโปรแกรม แล้วก็เอาไปลงโฆษณา นะครับ ขาย อันนี้คือเรียกว่า Group Series
ที่จริงแบบนี้เนี่ยในหนังสือพิมพ์ไทยมันก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ไปดูหลังพวกบางกอกโพสต์ก็จะมีละพวกบินไปฮ่องกงฮ่องเกิงอะไรพวกเนี้ยนะที่ขายเป็นทัวร์เอาบาออกไป
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นทัวร์ซีรีส์เหมือนกัน
ค่ะ
อยู่ก็ไปจองรวมกับเขา เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาบล็อกมา 20 ห้อง จริง ๆ มันจะมา 20ไหม
ก็อาจจะไม่ถึง
อาจจะถึงหรือไม่ถึง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเวลาบล็อกก็จะบล็อกมาเป็นชุดเลย
อืม
3 เดือนบ้าง 4 เดือนบ้าง 6 เดือนบ้าง อันนั้นคือเรียกว่า
ค่ะ
group series
ค่ะ
นะฮะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นกรุ๊ปอย่างอื่นก็ เป็นธรรมดาแล้วก็คือมากันเป็น ส่วนใหญ่มาเที่ยวอะนะครับ
ค่ะ
นะครับ อันต่อไปคืออะไร
แอร์ครู แอร์ครูค่ะ
Crew นะฮะพวกนี้ก็คือพวก พนักงานในสายการบินนะครับแล้วเขาก็มาเซ็น contract กับโรงแรม
ค่ะ
นะครับตัว crew เนี่ยแยกเป็น จริงๆ 3 อย่างนะครับ 1 Cabin Crew ก็คือพวกกัปตันกับผู้ช่วย
ค่ะ
นะครับที่อยู่ในไอ้ cabin ไอ้คนขับอ่ะ
คือบินมากับเครื่อง
มันมี engineer
ค่ะ
วิศวกรอยู่ในนั้นด้วยนะ
อืม
เสร็จแล้วก็อันที่สอง
ค่ะ
ไอ้โทษที Cockpit Crew
อ๋อ cockpit crew
คือพวกกัปตัน พวกผู้ช่วย กัปตัน
cockpit crew
แล้ว cabin crew นี่คือพวกสจวตพวก แอร์โฮสเตส
ค่ะ
นะครับ แล้วอันที่ 3 มันจะมีพวก engineer
อืม
นะครับที่ดูแลเครื่องบิน
ค่ะ
สามอันพวกนี้เขาจะมาเช่าโรงแรม
ค่ะ
นะครับอยู่
อืม
แล้วก็เซ็น contract กันเป็นปีๆนะครับ
ค่ะ
Other เนี่ย อันนี้ผมเพิ่มขึ้นมา คือบางครั้งเนี่ย เรา มันมีตัวอื่น ที่มันเป็นชาร์จพวก extra bed นะ
อืม
ถ้าตัดปัญหาก็เอามารวบใส่นี่เลย
อ๋อ
หรืออะไรก็ตามที่ ไม่อยู่ในพวกนี้เอามาใส่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็น ห้องฟรี
ค่ะ
นะครับ แต่ อย่างที่ผมบอก อันเนี้ย มันเป็นตัวอย่าง
อืม
โรงแรมของคุณไม่จำเป็นต้องตามนี้
ค่ะ
นะครับ อยากจะมีอะไรเพิ่ม discount ไม่อยากมีเอาออกแพ็กเกจไม่อยากมีเอาออกได้
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่อยากมีเอาออกนะครับเพราะโรงแรมอื่นตัวอย่างเช่น
เพราะ
chain บาง chain มีบัตรพวกอะไรครับ loyalty card
Member Loyalty ค่ะ
เขาก็จะมีของเขาเลย นะ
อืม
นะครับ
เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโรงแรมในพัทยาอย่างเงี้ยนะคะรีสอร์ทก็อาจจะมี segment อาจจะไม่มี segment ของ cruise นะคะ
ใช่ ไม่มีก็ได้
หรือว่าอาจจะ business อาจจะน้อยไปน้อยลงนิดนึง
ใช่ก็ไม่มีก็เปลี่ยนได้ทีแล้วแต่ว่าคุณจะจับอะไร
แล้วแต่ ค่ะ
หรือบางทีคุณขาย voucher เยอะๆ
ค่ะ
คุณก็อาจจะเปลี่ยนชื่อแพ็กเกจคุณ เปลี่ยนเป็น hotel voucher เลย
ค่ะ
ถูกไหมได้ แต่ เราต้องเข้าใจแค่นั้นว่าเรา ทำ Market Segment มาเพื่อที่จะจับกลุ่มของลูกค้าเรา
ค่ะ
เพื่อที่เอาตัวเลขพวกนี้ไปวิเคราะห์
ค่ะ
แล้วเราเอาไปทำยังไงให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคต
ค่ะ
นี่คือ Market Segment ครับ
เห็นไหมคะว่า Market Segment เนี่ยสำคัญแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณรู้จักลูกค้าตัวเองนะคะ จัด Market Segment ดีๆ คุณก็สามารถที่จะนำรายได้เข้าโรงแรมเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วมีคำถามฝากกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ 946 Academy ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ